สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้มาคุยเรื่องพยากรณ์อากาศในวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสองตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับในช่วงตีห้าเนี่ยของวันนี้ เป็นวันศุกร์พอดีก็จะมีฝนอยู่ในทางภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ได้รับฝนกันอยู่พอสมควรในช่วงนี้ แล้วก็ทางจังหวัดเชียงรายแพร่น่านอุตรดิตถ์ทางภาคเหนือนะครับส่วนภาคกลางก็ไม่มีฝนภาคใต้ก็เล็กน้อยภาคตะวันออกก็ไม่มากนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อจากตีห้านะครับว่าจะมีฝนอีกไหมในวันนี้นะครับ จากตีห้าเข้าสู่ หกถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยนะครับ ก็จะยังมีฝนทางภาคเหนือโซนเดิมนะครับก็คือเชียงรายแพร่น่านอุตรดิตถ์ แล้วก็จังหวัดลำปางบ้างเล็กน้อย ส่วนโซนภาคอีสานก็จะมีฝนลดลงจากช่วงดึกๆนะครับ ก็จะอยู่แถวหนองคายบึงกาฬอุดรธานี ขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคาม มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญบางส่วนนะครับเดี๋ยวไปกันต่อ จนถึงประมาณช่วงเช้าเก้าสิบช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยง จนถึงประมาณช่วงบ่ายๆเราจะเห็นกลุ่มเมฆฝนทางภาคอีสานลดน้อยลง ภาคเหนือก็ลดน้อยลงฝนตกประปรายแต่จะเป็นโซน ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ตอนตอนบน ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลจะมีฝนแทนนะครับ แล้วก็ส่วนภาคใต้เกือบทุกจังหวัดเลยแต่จะไม่หนักมากนะครับเหมือนภาคตะวันออก ไปกันต่อจากบ่ายโมงนะครับ จากบ่ายโมงเนี่ยก็จะจนถึงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ก็จะมีฝนแถวกรุงเทพปริมณฑลและภาคกลาง ภาคเหนือแต่ก็ตกไม่แรงนะครับแล้วก็ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ทุกจังหวัดเลยนะครับ ไปกันต่อจาก สิบเจ็ดนาฬิกา พอเข้าช่วงดึกๆเนี่ยฝนส่วนภาคกลางก็จะน้อยลงภาคตะวันออกภาคใต้ก็น้อยลง ส่วนภาคอีสานก็จะอยู่แถว นครราชสีมาขอนแก่นชัยภูมิโซนนี้นะครับประมาณสองทุ่มแล้วก็ทางภาคเหนือโซนนี้ก็จะเป็น แถวจังหวัดสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรโซนนี้นะครับแล้วก็เชียงใหม่เชียงรายลำพูน ก็จะมีฝนตกบ้างนะครับ ไปกันต่อจากสองทุ่มนะครับ จากสองทุ่มเนี่ยก็เข้าสู่จนถึงเที่ยงคืนฝนก็จะลดน้อยลง ทั่วทุกภาคเลยก็จะมีฝนประปรายบ้างในเขตภาคเหนือนะครับ เดี๋ยวเราไปตามติดพายุกันก่อนนะครับว่า ในช่วง ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด เนี่ยจะมีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ แต่ขอย้ำไว้ก่อนนะครับ ถ้าหากเป็นช่วงท้ายๆเช่นพยากรณ์ช่วง สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ย อีกนานกว่าจะเกิดโมเดลเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ จากวันที่ ยี่สิบสาม เป็นวันเสาร์นะครับก็คือในวันพรุ่งนี้ พี่น้องเกษตรกรจะสังเกตเห็นนะครับฝนก็จะไม่ค่อยมี นะครับจะมีโซนภาคกลางตอนล่างๆเห็นไหมฮะ ในวันเสาร์เนี่ยก็ลงมาภาคใต้ภาคตะวันออกบ้าง เข้าสู่วันเสาร์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่นะครับ ช่วงเช้าฝนก็จะมีน้อยในวันอาทิตย์นะครับ พอเข้าช่วงบ่ายเนี่ย ก็จะมีฝนโซนล่างคือภาคใต้ตอนล่างนะครับ ก็จะมีประปรายแถวภาคตะวันออกบ้าง นะครับพอเข้าวันที่ยี่สิบห้า นะครับ ฝนก็จะอยู่ในโซนของ ภาคใต้ภาคตะวันออกในช่วงบ่ายๆนะครับถึงจะมี เห็นไหมฮะ ในช่วงบ่ายๆถึงดึกๆถึงจะมี แล้วก็จะมีภาคกลางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑลบ้างเล็กน้อยนะครับ พอเข้าวันที่ยี่สิบหกก็จะเห็นพายุก่อตัวในทะเลจีนใต้นะครับ ประเทศไทยก็จะไม่มีฝนเพราะมันดึงความชื้นไปยกเว้นแถวภาคใต้ก็จะมีบ้าง นะครับ พอเข้าสู่วันที่ยี่สิบเจ็ด พายุตัวนี้ก็เข้าสู่เวียดนามตอนล่างนะครับ ยี่สิบเจ็ดช่วงเที่ยงเที่ยงเข้าสู่เวียดนามตอนล่างนะครับ พอสู่เวียดนามตอนล่างก็จะเข้าสู่กัมพูชาแล้วก็ เข้าสู่กัมพูชาเนี่ยประมาณวันที่ยี่สิบแปดนะครับเราจะเห็นไหมครับ พายุตัวนี้เนี่ยมันกวาดเอา อากาศมวลอากาศต่างๆเนี่ยร่องฝนต่างๆเข้ารวมอยู่ในตัวมันเลยนะครับ แล้วทำให้แถวเวียดนามกัมพูชาแถวนี้มีฝนเพิ่มมากขึ้น ถามว่าทำไมพายุพวกนี้เนี่ยเกาะในทะเลจีนใต้ไม่ไม่ขึ้นไปเกาะไหหลำตรงนี้นะครับจะได้เกาะไหหลำปกติถ้าเป็นเดือนกันยาเนี่ยมันจะเข้าเกาะไหหลำไปเข้าเวียดนามตอนบนนะครับเหมือนพายุเตี้ยนหมูที่ถล่มประเทศไทยภาคอีสานเนี่ยทำให้เกิดน้ำท่วมอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ คือมันมีได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นเห็นเส้นพวกนี้ไหมครับ มันกดดันนะครับมวลอากาศเย็นเนี่ย หรือหย่อมความกดอากาศสูงที่เราเรียกกันเนี่ยมันดัน หย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้ลงมาด้านล่าง นะครับไม่ให้ขึ้นสู่ด้านบนเพราะฉะนั้นพายุตัวนี้เนี่ยจึงเข้าสู่เวียดนามตอนล่างเข้าสู่กัมพูชา ถ้าเข้าเนี่ยก็จะเข้า อีสานตอนล่างบ้างแล้วก็เข้าภาคตะวันออกเข้าภาคกลางตอนล่างแถวกรุงเทพปริมณฑล แล้วก็จะเข้าสู่เวียดประเทศพม่าและเข้าสู่ทะเลอันดามันต่อไป เดี๋ยวไปดูตัวนี้กันนะครับว่าจะไปไหนต่อ จากวันที่ยี่สิบแปดนะครับช่วงเช้าก็เข้าสู่กัมพูชา นะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเราจะเห็นว่า ประเทศไทยได้รับผลกระทบแล้วนะครับช่วงเที่ยงคืน ของวันที่ยี่สิบแปดจะเข้ายี่สิบเก้า ถามว่าโซนนี้จังหวัดอะไรบ้าง อีสานตอนล่างเตรียมตัวนะครับถ้ามันเป็นตามโมเดลนี้ อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ นครราชสีมาภาคตะวันออกก็ สระแก้วจันทบุรีและก็ตราดนะครับ ไปกันต่อนะครับ เข้าสู่วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย พอเข้าสู่ที่ยี่สิบเก้าเนี่ย พายุจะเข้ามาสู่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ จังหวัดที่ต้องเตรียมตัวถ้าเป็นตามโมเดลนี้นะครับย้ำนะครับอันนี้ยังเป็นโมเดลที่ห่างไกลพอสมควรแต่ถ้าเป็นตามโมเดลนี้เนี่ย นครราชสีมาอีกหนึ่งรอบ นะครับอีกหนึ่งรอบ ก็พอๆน่าจะพอๆกับเตี้ยนหมูนั่นแหละนะครับถ้าเป็นโซนสีแดงนี้นะครับ ชัยภูมิ แล้วก็สระแก้วนะครับ ปราจีนบุรีนครนายก ในวันนี้นะครับในวัน ที่สิบเก้าช่วงหกนาฬิกา ไปกันต่อนะครับ จนถึงช่วงบ่ายนะครับฝนก็ยังอยู่ในประเทศไทยแต่เคลื่อนเข้ามา แถวภาคกลางนะครับ ภาคอีสานก็ยังอยู่แถวขอนแก่นชัยภูมิแล้วก็มาจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ ภาคกลางนี่ทุกจังหวัดเลยโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร เหนือตอนล่างกลางตอนบนก็แถวนครสวรรค์พิษณุโลกโซนนี้เพชรบูรณ์นะครับ จากช่วงบ่ายของที่ยี่สิบเก้านะครับก็จะ จนถึงประมาณสักสองทุ่มนะครับเนื่องจากพายุตัวนี้ทำให้ฝนกระจายทั่วประเทศเลย การกระจายตัวเนี่ยภาคอีสานเตรียมตัวเลยนะครับอีกรอบหนึ่งทุกจังหวัดเลย โดยเฉพาะนครราชสีมา แล้วก็แถวภาคกลางก็ทุกจังหวัดเลยนะครับในช่วงสองทุ่ม ไปกันต่อนะครับ ในช่วงเที่ยงคืนของวันเสาร์ที่สามสิบ ก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ แถวภาคกลาง นะครับภาคกลางเนี่ยทุกจังหวัดเลยนะครับโซนแดงๆเนี่ย ไล่ตั้งแต่นครสวรรค์ลงมาอุทัยธานี สิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีจนถึงกรุงเทพปริมณฑล นะครับ ไปกันต่อจากสามสิบเที่ยงคืนนะครับ ก็จะเห็นว่าวันที่สามสิบในช่วงเช้าพายุก็ยังอยู่นะครับ จนถึงช่วงบ่ายพายุจึงอ่อนกำลังลงนะครับ แต่ฝนนี่ยังมีในประเทศไทย นะครับ อ พอเข้าวันที่สามสิบเอ็ดนะครับก็ยังอยู่ในประเทศไทยอยู่พายุตัวนี้ นะครับยังอยู่แถวภาคกลาง ทุกจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพปริมณฑล ภาคเหนือตอนตอนล่างบ้างก็มีจังหวัดตากนะครับกำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลก ในส่วนนี้นะครับพิจิตร ไปกันต่อจากเดซองของวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ ก็ยังอยู่ในประเทศไทย ส่วนภาคเหนือตอนล่างๆหน่อยนะครับ จนวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยก็ออกสู่ทะเลอันดามันเข้าสู่ประเทศพม่านะครับ ก็สรุปพายุตัวนี้นะครับจะเข้าสู่วันประเทศไทยเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าช่วงนี้นะครับตอนเที่ยงคืน แล้วก็ลากยาวจนถึงวันที่สามสิบเอ็ด จังหวัดที่รับผลกระทบนะครับในช่วง ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นี้ก็คือ ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก ภาคกลางทุกจังหวัดและก็ภาคเหนือตอนล่าง แถวจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตร นะครับ พิษณุโลกสุโขทัยส่วนนี้นะครับแล้วก็ จะออกฝั่งทะเลอันดามันประเทศพม่าส่วนนี้ประมาณที่สามสิบเอ็ดนะครับ ก็ในสามวันนี้ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยก็ต้องรอ รอลุ้นนะครับว่ามันจะเกิดจริงไหมเพราะว่า วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยวันนี้ยี่สิบสองนะครับกว่าจะถึงนี่อีกเจ็ดวันไม่แน่มันอาจจะ กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำไม่มีผลกระทบอะไรเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นจริงตามโมเดลนี้เนี่ยก็เตรียมตัว น้ำ มารอบที่สองก็น้ำท่วมอีกนะครับโดยเฉพาะถ้าตกแถวภาคกลางแรงๆเนี่ย กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยยังไงก็ไม่รอดนะครับรอดยากถ้าเป็นมวลน้ำขนาดนี้นะครับถ้าตามโมเดลนี้ แต่ก็ต้องรอลุ้นนะครับคงไม่เป็นอะไรมากคิดว่านะครับเพราะว่ามวลอากาศเย็นมันเคลื่อนลงมาพอสมควรแล้วนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ